เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
บักจอยเอ้ย คิดเงินเด้อตี้
เออทั้ง ไอ้ทั้งหมดน่ะสี่สิบบาท
เออ สี่สิบบาทดิ เดี๋ยวกูติดไว้ก่อนเด้อ
เนี่ย แบบนี้ตั้งปี กูเหม็นขี้หน้าพวกมึงนัก
เอออย่าเบี้ยหน้ากูเลยไอ้จอย นึกว่าเมตตากับสัตว์ผู้ยากเถอะ ค่อยมีแล้วค่อยสิเอามาให้เด้อ อือ
ไป เออ จะเออ เอ้ยไม่ระวังระวังนะเว้ย
ไอ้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 บักบอด บะบอดมัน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 เป็นแบบแบบแบบนี้ ทุกทุกทุกเที่ย เออเขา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 ใครละนาย เออครับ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  ปะไปก็ได้
ไปเหอะ
ไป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 ก่อนเด้อ
ไปไปไปวันนี้วันนี้ เฮ้ย กูก็ชัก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 จะจะจะเป็นอย่างมึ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 งแล้วอ่ะ
เออเออโอ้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 จะเออเออ เออจะเออเออก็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 แกแกเออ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  เออเฮีย เฮียเฮียเออ เออ เออ เออเออเดียงเดียงเดียง เดียงเดียงเดียงก็ก็เออ เออเออ เออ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  เออเออเออ เออเออ เออจะจะจะป้า เอาเอาบักบักบักบอด บัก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 เป็นจังซี่ตุเตียนะ มึงมึงมึงว่าดีได้ เอ้ย ลุกขึ้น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 ขึ้น ขึ้น มึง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 ไปนั่งไปเดี๋ยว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 กูพาเอง ดีดีดีโอ้ เฮ้ยเว้ย เออ มึงมึง มึงพาย บุญเย็น เออไอ้ตะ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 โป โอ้โห เออ เออ บักอ่างเอ้ย กูบ่น่าคบมึงเลย กันมึงบอกแล้วกว่านี้อย่างน้อย กูสิบ่ได้เจ็บตัว ตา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 หาพ่อมึงดิ ตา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 ปูแบบแมนบออ้าวเอาออกเถอะ โอ้ โอ้ตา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 ปูตาพ่อมึงดิ ตาตาปูแมนบอ ตาตะกัวกูที่หัวเลยเข้ากากูแล้วโอ้ยบ่เป็น กูบ่น่าขอบมึงเลย โอ้ย ตายตายตาย เบลอเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอนนะ แล้วไปไปหมอหมอหมอ ตับไปนะ โอ้ตะตะตะ ตะตะปู เออกลัวมึงสิบอกได้ตะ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 ปู โอ้โห อะไอ้ตะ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 อีหยังตะตะตาย พันโอ้ โอ้ย บักอ่าง มึงบอกให้มันไวกูนี่ได้บ่ มึงสิฆ่ากูเต้ ตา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 โอ้แต่ตาอยู่เนี่ยกูนึกว่าตะปูกูก็ยกขาที่ไหนได้ตะพันโอ้ยอ่าง บักเวนเอ้ยกูบ่น่าเลยมาคบกับมึงเลย ไอ้เอ้ยกูบ่อยากสิเว้าเลยบักอ่าง <laughs> มึงมึง <laughs> มึงหัวขวนตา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  ตาตาเฮ้ตาตาดิเฮ้ย ตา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 ตะเค ตะเค โอ้ย ยาย ตาเก้ก็บบอกกูนะบักผีปอบมึงเอ้ยเคี้ยวกินตีนกูกูเป็นตะคริวตะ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 คริวตะคริว เร็วเร็วแล้วเร็วเร็วนะบักอางไงมาจากกูเนี่ย โอ้ย ตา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 อยู่นั่นแหละบักเวนกูนึกว่าตาพานตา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 ย ตาตายตายกูตายกูตาย คือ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 กูคบกับมึงอะกูตายคือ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 กา คือคือคือกับบัว
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต